เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นะวันนี้อยู่กับวันศุกร์สุดสัปดาห์การจัดดับกันอีกเช่นเคยเนาะก็ในวันศุกร์ในวันนี้นะครับก็จะมีเกมที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะเป็นเกมมาใหม่ด้วยนั่นเองนะแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นเกมแนวไม่ใช้เน็ตทั้งหมดนะคือแบบในสัปดาห์นี้เนี่ยมีเกมไม่ใช้เน็ตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดกันนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่ที่เกมแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกของเราในวันนี้นะครับก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว Survival หรือว่าเกมแนวเอาชีวิตรอดแล้วก็อยากหาเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Among the Wild นั่นเองนะครับก็ในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เอาชีวิตรอดในเกาะนั่นเองในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีอะไรให้เราทำให้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะก็จะมีการค้าของหาอาหารเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆนั่นเองนะครับแล้วก็ จะมีเรื่องของสภาพอากาศมาเกี่ยวด้วยนะสำหรับเกมนี้จะมีระบบสภาพอากาศด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีกลางวันกลางคืนฝนตกนะครับก็ยังมีเลยก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้นะภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่1ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับก็เข้าไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ สำหรับเกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Jelly Drift นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแข่งรถ drift แข่งกันนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวแข่งรถ drift แข่งกันเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมนี้นะครับไม่มี mission อะไรมากแค่เราเนี่ยขับรถ drift จนกว่า เราจะชนะนั่นเองนะครับก็คือในทางของเกมนี้หรือว่าในถนนของเกมนี้มันจะน่าจะคดเคี้ยวมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีให้เรา drift ค่อนข้างจะสนุกมากๆนะครับแล้วก็ในตัวเกมนะครับจะมีรถต่างๆให้เราเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีด่านให้เราเยอะแยะเช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะมือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถใช้ได้ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่3นั่นเองนะครับเนาะ
We've come this far to end and right alone. So take your chances to embrace the waterfall.
สำหรับเกมที่ 3 นะครับ ก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวที่เป็นแนวจักรยาน แล้วก็อยากหาเกมแนวจักรยานเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mountain Bike Blast นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขี่รถจักรยานลงเขานั่นเองที่มีความสนุกนั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เราเนี่ยขี่ลงเขาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงจุดนัดพบนั่นเองนะครับก็ในการขี่ลงเขาเนี่ยก็จะมีพวก AI แข่งกับเราอยู่นี่เราเนี่ยก็สามารถชนหรือว่าเราเนี่ยสามารถแข่งกับเขาได้นั่นเองนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นแก้เหงาเล่นแก้เบื่อกันได้นะก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นั่นเองภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon หน่อยๆนะครับ
You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow?
เราก็มาสู่ที่เกมที่ 4 การเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Guardian of Olinloid Protector นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผ่านด่านเป็น wave ๆไปนั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับก็คือการเล่นผ่านด่านเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนะก็เพราะว่าเกมนี้นะครับจะมีพวกบอสต่างๆแล้วก็พวกสมุนตัวเล็กต่างๆที่ให้เราจัดการนะครับก็เราเนี่ยก็ต้องจัดการให้ได้นั่นเองนะเมื่อเราจัดการเสร็จนะครับเราก็ต้องเล่นด่านใหม่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เล่นมันๆเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยภาพมุมในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 3 นั่นเองนะครับเนาะ
For you and I were safe and sound.
เราก็มาถึงเกมครึ่งทางที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Prime BMX Pro นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่รถจักรยานอีกแล้วนะครับก็เกมแนวขี่รถจักรยานในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขี่รถจักรยานแสดงท่วงท่าหรือว่าการเล่นท่วงท่านั่นเองนะครับก็ในเกมนี้นะครับจะมีด่านหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นมากถึง 300 กว่าด่านแล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อตัวละครหรือว่ารถจักรยานของเราเนี่ยได้ให้เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับเนาะแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับก็ภาพในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยภาพมุมในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็เกมนี้นะครับยังไม่มีใน Play Store มีเฉพาะ iOS เท่านั้นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
For you and I were safe and sound. Can we just slow down? Can we go slow? Waste another day. Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things
สำหรับเกมที่ 6 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Super Storm นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว parkour หรือว่าเกมแนววิ่งนะครับวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยนั่นเองนะครับในตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมวิ่งผ่านด่านสุด extreme เลยนะครับก็คือในเกมนี้จะเป็นการวิ่งผ่านด่านแบบจะผ่านกับดักต่างๆนั่นเองนะครับก็ในแต่ละด่านนี้ก็จะมีความยากแตกต่างกันไปด้วยนะครับภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีภาพที่ค่อนข้างจะสวยมากๆแล้วก็ <coughs> ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะครับเนาะ
I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
เราก็มาอยู่ที่เกมที่ 7 กันเรียบร้อยแล้วเนาะก็เกมที่ 7 เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวจำลองสถานการณ์บวกผสมแนว horror เข้าไปด้วยเนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Baby in Yellow นั่นเองนะครับเป็นเกมที่จำลองการเลี้ยงเด็กนะครับในเกมนี้นะครับก็จะมีสิ่งลึกลับในตัวเด็กซ่อนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็มีความฮาในตัวแล้วก็มีความสยองในตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับเราเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะให้เราเนี่ยเลี้ยงเด็กตัวน้อยๆนะครับเป็นวันๆนั่นเองนะครับในแต่ละวันนี่ก็จะมีความแปลกๆในตัวเด็กด้วยนั่นเองนะครับภาพมุมในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมอง บุคคลที่ 1 ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเนาะไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
ส่วนเกมที่ 8 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Combat King นั่นเองนะครับ ก็เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับแอคชั่นต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยจะอยู่ในยุคที่หุ่นยนต์เนี่ยยึดครองเมืองนะครับ เราเนี่ยก็ต้องกำจัดหุ่นยนต์ให้หมดจากเมืองนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกก็จะมีด่านต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันนะครับ แต่ละด่านเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์แตกต่างกันไปด้วย เราเนี่ยสามารถอัปเกรดพวก ability ได้ด้วยนะก็จะเป็นพวก กระสุนอาวุธหมัดภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างภาพกราฟิกเนี่ยจะออกแนว 2D นั่นเองนะครับเราก็สามารถลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
เราก็มาสู่เกมรองอันดับสุดท้ายกันเรียบร้อยเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Derby Forever นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวขี่รถชนกันนั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะแบบว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่หาเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็อยากหาเกมที่แบบว่าระบายอารมณ์เล่นอยู่เนี่ยคือเกมนี้ค่อนข้างจะ work เลยนะสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวขี่รถชนกันชนจนกว่าคันของเราเนี่ยจะเหลือรอดคันสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนชนะไปนะครับในตัวเกมนะครับก็จะมีการแต่งรถด้วยนะในภาพตัวเกมรถเนี่ยมันจะออกแนวสมัยก่อนหน่อยนะคือภาพเนี่ยก็ไม่ได้สวยจนเกินไปแต่ก็ถือว่าเล่นได้ทั้งมือถือสเปคต่ำแล้วก็นี่นะครับแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสนามให้เราไปเล่นกันมากถึง14กว่าสนามเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Are you ready for the call? Let me change your life. Are you ready?
เราก็มาถึงเกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dark Ride นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในเกมนี้นะครับก็จะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยนะครับในแต่ละด่านก็จะมีความยากของตัว monster แตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะก็ในตัวเกมนี้จะมีให้เราเลือก อยู่3สายเลยทีเดียวนะก็จะมีสายยิงไกลสายเวทสายตีใกล้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในแต่ละสายเนี่ยเราก็ต้องเล่นเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับคือในเกมจะมีการเก็บเวลตัวละครด้วยนะคือเวลตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีพวก skill อัปเกรดขึ้นมาตามเวลตัวละครด้วยนะครับเกมนี้นะครับเมื่อเราฆ่าศัตรูนะครับก็จะมีของ drop ตามที่เราฆ่าศัตรูด้วยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่เหมือนกันแล้วเกมนี้นะครับจะเป็นภาพออกแนวพิกเซลนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพ มุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็ไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
You can find a paradise within your heart. You can find what I despise within your mind.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เป็นเกมไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม